นี่ตอนนี้เราถึงสนามบินกันแล้วนะคะ แล้วก็เช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กำลังขึ้นเครื่องแล้วนะคะ ดังมาก
ครับไปบนที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะ
ขึ้นเครื่องมาแล้วค่ะ
สำหรับสัมภาระใบเล็กครับกรุณาสอดไว้ใต้เก้าอี้ด้านหน้าครับยกเว้นท่านผู้มีเกียรติที่นั่งอยู่บริเวณแถวที่หนึ่งและทางออกฉุกเฉิน
ทุกคน ติดเล็บไม่ใช่ไหม เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่เวียดนามเลยนะคะ ถึงเวียดนามแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปหาคน ขับรถของเราที่เราจองไว้ นี่ ไปกี่วันคะ
หนึ่งเดือน
หนึ่ง นี่เรามาถึงเวียดนามแล้วนะคะทุกคน นี่ ตอนนี้ก็ให้พี่คนขับรถที่เราจองไป ได้มาจากในเพจ นี่ อากาศดีอ่ะ
เขาไป
นี่ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะ นั่งรถกันไป banahills นะคะ จะไปพักที่ banahills นะคะ
ไม่ไม่กลัวหรอกเพราะว่ามันคือผู้หญิง
ติดต่อห้องพักเพราะ อันนี้โซนติดต่อห้องพัก ตอนนี้เหมือนมีปัญหาเรื่องของการจองห้องพักที่เมอร์เคียวนะคะทุกคน เหมือนกับว่าเราจองผ่าน Booking มาแต่ว่าเหมือนกับแบบมันไม่เข้าระบบ
ไม่ขึ้น
เออ แต่มันยืนยันการจองไปแล้วก็เลย พนักงานเขาก็เลยกำลังจะทำใหม่ให้เรานะคะ ตอนนี้ก็เลยรอมาประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้แล้ว
นี่ถ้ามาช่วงที่แบบว่าคนเยอะๆนะอดเลยนะ เราต้องคง
การจ่ายบิลค่าห้องที่แพงที่สุดนะคะ สิบเจ็ดล้าน <laughs> ตอนนี้เราได้ห้องแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นกระเช้าแล้วนะคะ ถ้าเป็นลูกค้าโรงแรมก็จะได้แบบว่า ได้แยกโซนมา โอ้ยไม่มีคนเลยอ่ะ อืม ไอเรากำลังจะไปขึ้นกระเช้ากันนะคะทุกคนตื่นเต้นมากเลย ดูคุณแม่ โอ้ยโล่งมากอ่ะ โอ้ยไม่มีคนเลย กระเช้ามาแล้วทุกคน กระเช้ามาแล้วค่ะ เรากำลังจะขึ้นกระเช้าไปห้องพักนะคะ เนี่ย
แล้ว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 
แล้ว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 เบียร์มันจะวิ่งแล้ว โอ้ยขึ้นมาแล้วทุกคน เร็วเร็วเร็ว เอ้ยเจ๊ มา อุ้ย อุ้ยตรงนี้วิวสวยมากเวีย ทุกคนวิวสวยมากเลย
นั่งครึ่งชั่วโมงอะ
ครึ่งชั่วโมงนะ
มาเอาถุงออก โอ้เรากำลังจะไปห้องพักแล้วนะคะทุกคนตรงนี้วิวน้ำตก
โอ้ยเห็นน้ำตกกี้ขึ้นไปอยู่บนโน้นแล้วก็ เวลาลงมาลงมานี่
ครึ่งชั่วโมงอะ
เดี๋ยวถ่ายรูปลงดีกว่านี่สวยกว่า
ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ลงกระเช้ามาแล้วหนาวมากแล้วหมอกหนามาก แต่ข้างล่างเมื่อกี้คือแดดแบบจ้ามากเลยอะ นี่กำลังจะไปห้องพักกัน นี่กำลังเดินไปห้องพักกันนะคะทุกคนแล้วดูหมอกอุ้ยเย็นมาก อุ้ยเย็นมาก
แล้วดูเขาใส่เสื้อหนาวก่อนดิ
อุ้ยเย็นมากค่ะทุกคนดูหมอกดิ โอ้โห จะไปห้องพักนะคะทุกคนมันอัดแบบว่ามันแบบหมอกแบบเยอะมากทุกคนแล้ว หนาวอากาศเย็นมากคือคิดถูกแล้วที่ใส่ชุด แบบนี้มา เฮ้ย อุ้ยเหมือนอยู่ดิสนีย์แลนด์เลยหนาวมากเลยทุกคน สวยมาก หนาว หนาวมากทุกคนนี่ขนาดตอนบ่ายนะเนี่ย เขามีโชว์อะไรอยู่ไม่รู้อ่ะทุกคนซันเวิลด์เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า อุ้ยเจ๊
เจ๊
ลงไปอาบเลย ยายรัตไปวิ่งไปเร็วยายรัต วิ่งไปเร็ว อุ้ยยายรัตสวยมากเลย นี่โอ้ย จมูกที่เป็นแผลก็จะเป็นแผลเข้าไปอีกนะคะ โอ้ สวยมากทุกคนอยากเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนดูแบบเยอะๆเลยอะว่ามันสวยมาก
นี่ลูกเขาถือตุ๊กตากระเป๋าเขาเหรอ เราไปปาตุ๊กตาเราต้องได้ตุ๊กตากลับตัวนึง
จริงนะ เอ้าถึงห้องพักแล้วนะคะนี่คือ ห้องพักเราอยู่ตรงนี้
นี่คือโรงแรม
อ๋อนี่ชื่อชื่อห้องพักเราเดปารีสใช่ไหม
ใช่ Hotel de Paris
เอ้ยโอ้เราพยายามจะเก็บทุกมุมให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วยังไม่ถึงห้องเลยเนี่ยกำลังเดินไปที่ห้องพักนะคะ เอาเหมือนกันนะ เตรียมดูรูปสวยๆได้เลยนะคะ
สวยไหมไม่รู้
สิบล้านชุดกับหนึ่งร้อยล้านลูก จัดไป
เอาชุดมานอนใช่แล้วแหละ
จัดไป ใช่นี่นะคะถึงแล้วนะคะห้องของเรา ก็สไตล์แบบว่า ฝรั่งเศสเนาะ นี่ อู้ก็ได้อยู่นะคะทุกคน
จะถ่ายอียะ เอาเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเปิดให้
นี่สไตล์แบบ ฝรั่งเลยนะคะ
อ๋อถ่ายกับเบอร์ห้อง
แล้วก็อันนี้เป็น ห้องไม่มีแอร์นะคะเพราะอ้อมีแอร์นะคะ แต่ว่าที่นี่ก็อากาศหนาวมาก วิวห้องเรา
ฉันก็นอนเล่นข้างล่างไป
โอ้โหวิวห้องนะคะที่พัก กำลังจะไปหาของกินนี่ตรงนี้ไอเบียร์เต้นลำหนึ่งทีเลยโล่งๆเต้นลำหนึ่งที
แล้วร้านบุฟเฟ่ต์อยู่ตรงไหนหรือว่าต้องกินในโรงแรมหรอ
ไหนสตาร์บัคฉันอยู่ไหนนะ เราเดินมาเรื่อยๆนะคะเดินสำรวจโซนก่อน โอ้ โอ้
เนื้อเนื้อเดี๋ยวมีไก่เดี๋ยวมา
เดี๋ยวมีพิซซ่าอีก
เล็กน้อย แค่นี้ เป็นชิ้นชิ้น
อืม ที่โซนสวนสนุกแล้วทุกคน อันนี้จะเป็นโซนของฝากนะคะ เดี๋ยวค่อยมาช็อป
โอ้ยต้องเสียตังค์
ไม่เสีย
เสียไหมไม่เสียดิเรา เข้าได้เลย
กำลังจะมาเล่นอันนี้กันนะคะทุกคน
เขาเล่นก่อนนะ
เล่นฟรีนะคะ
ลง
อุ้ยเบียร์คุณสูงเนอะ
จะเล่นยังไงอ่ะ
ไอเบียร์คุณสูงเนอะ
ม้วน เร็วนะ
กลัว อุ้ยนี่มันของจริงไอเบียร์ ไอเบียร์กูกลัว
ไม่ก็ไม่ได้
ก็กลัวมันหลอกไง โอ้ไม่เอาแล้วกูกลัว
ไหนอ่ะ
เราไปเล่นสวนเราไปเล่นของเล่นมาค่ะทุกคนสนุกมากเลยนะคะแล้วก็เออ โซนแบบว่ามีโซนของเล่นหรือว่ามีกิจกรรมอะไรเงี้ยเยอะมากแล้วก็มีตั้งสามชั้นนะคะแต่ว่าเขาปิดห้าโมงนะคะ ก็เดี๋ยวจะกลับไปที่ห้องก่อน แต่ว่าบางอย่างก็ไม่ได้ถ่ายมาให้ดูในโซนแบบแฟนตาซีพาร์คอะเพราะว่าเขาไม่ให้ถ่ายนะคะ ถ้าไหนถ่ายได้เคก็จะถ่ายมาให้ได้มากที่สุดนะ
ไปไหนแล้วไอเดีย
หมอกหนามากทุกคนหนาวมาก
เป็นน้ำมาไปไหนแล้ววะ
ทุกคนตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วเจ๊
ห้าโมงสิบหก
ตอนนี้ห้าโมงสิบหกแต่ว่าค่อนข้างที่จะมืดเพราะมันอยู่บนเขาสูง แล้วก็ เอ่อหมอกมันค่อนข้างหนามากทุกคนแบบหนาวมากเนี่ยที่เห็นนี่คือไม่ใช่ควันนะมันคือหมอกคือแบบหนาวมาก เย็นจมูกมากทุกคนเรามากินข้าวกันนะคะ ตรงนี่ ตรงซุ้มตรงนี้ข้างหน้าเลยนะคะ มากินไก่กับบาร์บีคิวแล้วก็มีบุฟเฟ่เบียร์ด้วยนะคะทุกคน บรรยากาศดีมากแล้วก็มีดนมีเพลงเปิดให้ฟังด้วยค่ะ เออได้ได้ได้ อ่ะเออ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 ไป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 เอาถ้าถ้าตำข้าวเหนียวเอาไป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 นี่ทุกคน โซนซันเวิลด์นะคะ ช่วงกลางคืนสวยมากอุ้ยมีไฟเปลี่ยนด้วย สวยมาก แล้วจะบอกว่าโคตรแบบโคตรหนาวทุกคน หนาวแบบสิบเก้าองศา กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ล้างหน้าเช็ดหน้ากันแล้วนะคะ เตรียมตัวจะอาบน้ำนะคะ แล้วก็จะเข้านอนนะคะ แล้วก็เราจะมีแผนพรุ่งนี้เราจะไปเอ่อ Golden Golden อะไรนะเจ๊ Golden Bright Golden Bright Golden Bright Golden Bed Golden Bright อะไรนั่นแหละที่เป็นรูปมือนะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวติดตามพรุ่งนี้กันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ